เตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเกมยิงปลาภาค 4 ของค่ายwamaอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะวันนี้ก็อยู่กับน้องเอวาเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆเราก็เดินทางกันมาหลาย EP แล้วเนาะพี่เป็นยังไงบ้างได้อะไรจากช่องนี้บ้าง ยังไงก็อย่าลืมนะจ๊ะพี่ๆฝากกด Subscribe ช่องให้น้องด้วยนะจ๊ะขอคนละ1แชร์1ไลค์1คอมเมนต์ก็ยังดีนะจ๊ะพี่ๆวันนี้น้องก็มาในทุนที่2ใบเทานะจ๊ะมาเจอกับพี่จระเข้นั่นเองวันนี้ มาดูซิ จะกำไรหรือขาดทุนวันนี้ก็ไปที่ bet เดิมของเรา bet 20ไม่ว่าจะทุนเยอะทุนน้อยก็ไปที่ bet ประมาณนี้ไว้ก่อนลองดูซิมาละ1มาแล้ว1โอ้โห200นะแจ็คพอตยังไม่แตก โอ้โหเข้าเกมมาค่อนข้างดุเดือดเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยจังหวะนี้โอ้โห ทั้งปูคอนไฟฟ้าทั้งพี่จระเข้แจ็คพอตแตกโอ้โห บุ้มบ้ามเหลือเกิน ได้ทุกคนยกเว้นเราอ้าวไม่ใช่เราก็ได้อยู่เรื่อยๆอยู่นะตอนนี้ โอ้โห เพื่อนบ้านข้างบนมาใน bet 10แต่โอ้โหสอย จระเข้ไป2ดอกแจ็คพอตติด แจ็คพอตแตกติด2รอบติดๆเลยอะ โอ้โหพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วตอนนี้ ทุน 2,000 ยังไง จะรอดไหม มาเรื่อยๆอยู่นะ เรื่อยๆอยู่ว่ะ รอบละ200 200 3รอบก็600แล้วตอนนี้ โอ้โหเกมมันดุเดือดเหลือเกินวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นปูเอ่ยหรือพี่บอสใหญ่ของเราพี่จระเข้เอ่ยอะไรเอ่ยก็คือแบบ เล็งปุ๊บได้ปั๊บแบบ น้องขออนุญาตเปลี่ยนปืนใช้ปืนไฟฟ้าละกันนะจ๊ะพี่ๆนี่ไงเปลี่ยนปุ๊บ ได้ปั๊บ จระเข้แจ็คพอตแตกเลยนะทุกคนเอาดูซิว่าแจ็คพอตแตกอยู่ที่เท่าไหร่ ขอแบบสวยๆนะ เอ้ย200แล้วไปอีกไปอีก ไปได้อีกอย่างนั้นแหละ อีกโอ้โหคิดว่าจะถึง300ไม่ถึง300นะพี่ได้มา286 บาทนะจ๊ะจะไม่เป็นไรตอนนี้โอ้เลขสวย 2,800 นะจ๊ะยอดตอนนี้ อย่างน้อยๆวันนี้ได้กำไรกลับไปแน่ๆได้กำไรแบบ เห็นๆเลยแต่ว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะตอนนี้เกมมันเพิ่งเริ่ม ถ้าเราเล่นอย่างมีสตินะพี่ๆยังไงก็ได้แน่นอนกำไรวันนี้ เราจะไปกันแบบใจเย็นๆนะเรา ไม่ต้องปรับเบ็ดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นไปอย่างนี้แหละเรื่อยๆโอ้โห400อุ้ยแจ็คพอตแตกรอบนี้400ว่ะพี่ๆโอ้โห 3,100 เลยตอนนี้ สวยเลย I love เลย I love ด่านนี้นะวันนี้ เอาใจไปเลยมาดี นี่เล็งปูก็ได้ปูอ่ะ เล็งปุ๊บได้ปั๊บมันต้องอย่างนี้ โอ้โหแต่ให้น้อยไปนะ60 บาท ให้น้อยไปนะบางทีอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะเปลี่ยนด่าน หรือว่ายังไงอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเปลี่ยนกำลังมา เกมกำลังดีอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่านิ่งพี่อย่านิ่ง โอ้โห เอาสิเราหรือเขาไม่เขาก็เราไม่เราก็เขาแหละเอ้ยสั่นแล้วดอกนี้ ของเรา ของเรานะถ้าไม่ใช่ของเรานี่ เก็บหน้าไม่ทันแล้วนะจังหวะเมื่อกี้ ยังไงตอนนี้เราก็กำไรแล้วแหละพี่ๆ900แหละตอนนี้กำไรของเราเนาะเพราะเรามาในทุน 2,000 เนาะมาดูซิว่าจะต่อยอดไปอีกได้ไหม ตัดสินใจอยากไปต่อนะมาดูซิจะได้เพิ่มหรือเปล่าหรือจะยังไง โอ้โห มาลูกมา เอ้ยนี่สั่นแล้วครับพี่ๆสั่นแล้วครับ มานี่เท่าไหร่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห800ไม่เกินจริง800ว่าดอกเมื่อกี้ มายังไงครับเนี่ยแจ็คพอตไม่แตกนะแต่ฟาดมา800นะเมื่อกี้ โอ้โหจึ้งมาก โอ้โหกำไรแบบว่า พันกว่าแล้วนะตอนนี้ทุกคน เอาจริงๆถ้าได้ในประมาณนี้นะน้องแนะนำว่าให้พอนะพี่เพราะถือว่าก็เยอะแล้วนะเข้ามาเล่นแป๊บๆเนี่ย ประมาณ6นาทีอะ ได้กลับไป พันบวก ไม่แย่ถือว่าโอเคเลยหาเงินแป๊บเดียวหาเงินง่ายๆแต่วันไหนที่มันได้มันก็ดีเนาะพี่แต่ถ้าวันไหนที่มันขาดทุนหรือมันไม่ได้อันนี้ก็จะแบบแอบแบบว่าหัวร้อนหรือแอบเฟลนะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นแบบมีสติแล้วก็ตั้งงบไว้นะว่าวันนี้อยากจะเข้ามาลงทุนเท่าไหร่ดีอะไรอย่างนี้ให้มองว่าเป็นการ ลงทุนนะพี่ เอาวันนี้ตั้งเป้าไว้สัก 1,000 ซีเอาลองเข้ามาทำทุนหน่อยถ้าได้ก็ดีไปอ่ะสัก 300-400 ก็ยังดีเนาะพี่ๆก็ถือว่ากำไรเล็กๆน้อยๆค่าข้าว1มื้อ2มื้อก็ว่ากันไปโอ้โหพี่จระเข้กำลังแจกกำลังบูมมาเปลี่ยนด่านนะ ไม่เป็นไรตอนนี้ก็อยู่ที่ 3,362 บาทนะจ๊ะพี่ๆถ้าตีเป็นเงินนะแต่ถ้าเป็นเครดิตตอนนี้ก็ 33,620 บาทนะจ๊ะพี่ๆโอ้โห ถ้าเครดิตตอนนี้ตีเป็นเงินเนี่ยโอ้โห 30,000 เลยนะเนี่ย รวยเลย โอ้เปลี่ยนด่านมาจะเจอกับพี่เต่ามังกรของเรานะจะยังไงเอ่ย เอาเป็นว่าเราไปอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะพี่เพราะดูทรงแล้วอะ กลัวว่าจะไม่แจกว่ะเพราะด่านเมื่อกี้มันแจกมาแล้วไงถ้ามันแจก2ด่านติดนี้มันไม่น่าใช่เนาะพี่ เอาอีกสักนิดสิมาไหมของเราหรือเปล่านี่เอาดอกสุดท้ายเลยดอกนี้ปิดจบพี่เต่ามังกรทองของเรานะแจ็คพอตแตกปิดจบแบบสวยๆแล้วกันมาดูซิว่าพี่เขาจะให้เรามาอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างน้อยๆวันนี้ก็กำไร1ใบเทาแล้วแหละทุนมาที่ 2,000 เนาะถือว่าสวย โอ้โห200ไม่เป็นไรเนาะพี่ๆเป็นว่าวันนี้น้องก็รู้สึกว่าโอเคแล้วในยอดนี้ถ้าไปต่อนะมันเสี่ยงอยู่นะมันมีความเสี่ยงสูงเนาะพี่ๆเอาเป็นว่าวันนี้ก็ปิดจบไว้ที่ยอด 3,220 บาทละกันนะจ๊ะเอาไว้มาจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้น้องๆขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า